รับทราบข้อกล่าวหาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับก็
ด้านด้านด้านนี้ได้ไหมฮะ
พี่หันทางนี้ได้ไหม
ก็สำหรับวันนี้นะครับวันนี้เวลาประมาณสักสิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางร้อยตำรวจตรีธาตรีสืบสมานเนี่ย เข้ามาพบมารายงานตัวกับผู้บัญชาแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา <coughs> ในส่วนของทางโรงพักเราเองก็ได้รับการประสานงานมาจากทางสภ.เมืองสมุทรปราการแจ้งให้เอาตัวไปนะครับเราก็เลยทำบันทึกรับทราบ แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ส่งตัวให้กับทางสภ.เมืองสมุทรปราการดำเนินการสอบสวนต่อไปตามขั้นตอนของการสอบสวนครับ
ค่ะเบื้องต้นเนี่ยเขาโดนกี่ข้อหาคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเบื้องต้นนี่ที่เขาออกหมายจับไว้เนี่ย <coughs> ข้อหาข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นโดยขู่เข็นนะครับโดยใช้กำลังประทุษร้าย แล้วก็ความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายแก่กาย นะครับโดยทรมานหรือโดยทารุณโหดร้าย
ค่ะ
หน่วงหน่วงเหนี่ยวกักขังหรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายครับ
อืมโอเค
คือในชั้นจับในชั้นรับทราบข้อกล่าวหาเขาก็ให้การปฏิเสธ
อืม
ส่วนรายละเอียดคงต้องไปสอบถามทางพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองสมุทรปราการเจ้าของคดีครับ
อืม ค่ะ
เราก็ส่งตัวพอบันทึกรับมอบตัวเพราะว่าสำนวนการสอบสวนเนี่ย
อ๋อ
ทางเมืองสมุทรปราการเป็นคนทำอยู่แล้วนะครับทางเราไม่ได้ทำสำนวนการสอบสวน
อืม
นอกเหนือจากอาญาและวินัยฮะ
ในส่วนของวินัยเนี่ยทางผู้บัญชาก็ตั้งกรรมการสอบสวนนะครับอยู่ระหว่างทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ เบื้องต้นก็มีการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อือฮึ
ครับ
ในเรื่องส่วนกำหนดที่ว่าอ่าขาดราชการเนี่ย ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันครบหรือว่าไม่ครบฮะหรือว่า
ก็ ครบนี่คือ
สิบห้าวันนะ
สิบห้าวันยังไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงเพราะว่าถ้านับก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เจ็ด
เจ็ด ยังไม่ยังไม่ถึงประมาณประมาณสิบวัน
ก็ถือว่ายังไม่ขาดราชการ
สิบสิบสองวัน
ประมาณสิบสองวัน ครับก็ยังไม่ครบ
ยังไม่ก็ยังไม่มีปัญหาข้อนี้
ครับ
ทางหมวดผู้หมวดบอกไหมคะว่าที่เขาหายไปเขาไปอยู่ที่ไหน
ส่วนรายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้ซักถามนะครับคงจะให้เขาไปว่าใน เรื่องการสอบสวนคดีอาญาก่อน ส่วนการสอบสวนคดีวินัยก็คงจะนัดหมายมา ว่าเขาจะให้การหรือจะชี้แจงยังไงครับ วินัยก็ โดยระเบียบนะครับวันนี้เขารับทราบ เมื่อรับทราบแล้วเนี่ย เขาก็คงจะชี้แจงภายในประมาณสิบห้าวันอาจจะมาเองหรือว่าอาจจะส่งเป็นเอกสารเข้ามาก็ได้ครับยังไม่